สวัสดีเพื่อนๆจากเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv สำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Yggdra Chronicle กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเกม Yggdra Chronicle นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี Turn Based นะครับจากค่าย Bonfire Gathering โดยมีคุณโอ๊ตปราโมทเนี่ยเป็น ซี อี โอ อีกด้วยนะครับตัวละครในเกมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสไตล์อนิเมะสุดน่ารักนะครับสายอนิเมะเนี่ยห้ามพลาดเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างกิจกรรมสงกรานต์กันนะครับซึ่งอีเวนต์สงกรานต์นี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวละครใหม่นั่นก็คือเอริกะชุดสงกรานต์นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเรียกได้ว่าเป็น meta ตอนนี้เลยทีเดียวซึ่งอีเวนต์นี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สี่เมษายนจนไปถึงสามสิบเมษายนนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีเนี่ยต้องรีบหน่อยแล้วพลาดตัวนี้ไปเนี่ยแย่เลยนะครับตัวเก่งมากซึ่งอีเวนต์สงกรานต์นี้เนี่ยก็จะมีแค่ในไทยเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าตัวละครก็เช่นกันมีแค่ในไทยโดยตัวละครสุดโกงนี้นะครับเราก็จะสามารถหาได้จากการสุ่มกาชาตู้กิจกรรมสงกรานต์เท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตัวเกมก็จะมีการแจกตั๋วสุ่มให้เราด้วยนะครับให้เราสุ่มหาวากิลี่ที่ชอบได้เลยนะครับสามารถสุ่มได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจแล้วค่อยกดรับสามารถสุ่มได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยครั้งเลยทีเดียวนะครับหาตัวมา combo กับเอริกาสงกรานต์ได้อย่างเต็มที่กันไปเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครสุดโกงนี้กันมั่งดีกว่านะครับว่าทำไมเนี่ยถึงกลายมาเป็น meta ได้อ่าซึ่งผมเนี่ยก็ไปจัดมาเรียบร้อยนะครับนี่ โอเคเรามาดูกันที่ skill นะครับอ่าสำหรับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยกายภาพนะครับพร้อมกับ buff เพิ่มพลังโจมตีให้ตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับแถมยังดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้อีกด้วยนะครับ skill เดียวแบบ three in one เลยนะครับทำ damage พร้อมกับ buff ไปด้วยแล้วก็ดูดเลือดไปในตัวด้วยนะครับโกงจริงๆนะครับ skill นี้โอเคต่อมาไปดูที่ skill สองนะครับสำหรับ skill สองเนี่ยก็เป็น skill buff เพิ่มความเสียหายต่อศัตรูที่อัตลักษณ์แพ้ทางนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นั่นเองนะครับแถมยังล้าง debuff อีกสองอย่างนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมเลยอีกด้วยนะครับเป็น skill buff ที่โกงมากนะครับได้ผลแบบ ทู in วัน นะครับ buff เพิ่มความเสียหายพร้อมกับชำระล้างผลเสียของฝ่ายเรานะครับทั้งทีมเลยโกงมากโอเคต่อมามาดู skill ultimate นะครับอ่า skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill โจมตีด้วย damage กายภาพนะครับเป็นโจมตีแนวตรงแบบทะลวงนั่นเองนะครับตีตัวหน้าเนี่ยทะลุไปถึงตัวหลังเลยพร้อมกับลดพลังป้องกันกายภาพของเป้าหมายลงนะครับเป็นจำนวนสอง turn ยังไม่พอนะครับแถมยังให้ผลสถานะน้ำแข็งกัดอีกด้วยนะครับจะสร้างความเสียหายเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ใช้เป็นเวลาสอง turn นั่นเองนะครับและทุกครั้งที่โจมตีศัตรูเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายคงที่เท่ากับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอีกด้วยนะครับจากที่ลองแล้วเนี่ย skill นี้เป็น skill ที่แรงมากเลยนะครับ damage แบบทะลุทะลวงแบบสุดๆไปเลยนะครับจิ้มตัวหน้าเนี่ยตัวหลังถึงกับตายเลยนะครับหรือไม่ก็ตายทั้งแถวไปเลยนะครับแถมถ้าเกิดว่าศัตรูยังไม่ตายเนี่ยก็ยังถูก damage น้ำแข็งกัดไปอีกสอง turn อีกด้วยนะครับ skill นี้เนี่ยแรงสะใจจริงๆต่อมาเป็น passive skill นะครับสำหรับ passive skill นะครับเมื่อใช้ Ether Blast เนี่ยการโจมตี Critical จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยสามารถ stack ได้สูงสุด หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ด้วย passive นี้เนี่ยจึงทำให้ตัวละครนี้เนี่ยมี damage critical ที่แรงมากนะครับ อาจจะแรงสุดในเกมเลยก็ว่าได้ ด้วยความสามารถที่หลากหลายนะครับ เป็นได้ทั้ง damage เสริมพลังนะครับ ล้าง debuff damage ทะลวงหลัง แล้วก็ damage DoT นะครับ เรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวเลย ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่ตัวละครใหม่นี้เนี่ยจะกลายมาเป็น meta ในปัจจุบัน ใครยังไม่มีเนี่ยแนะนำให้รีบหามาใช้ก่อนจะหมดกิจกรรมจะดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่รู้เนี่ยว่าถ้าหมดกิจกรรมนี้ไปแล้วจะหาได้อีกหรือเปล่าอ่าโอเค พูดถึงตัวละครใหม่ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมามาดูวิธีการเล่นกิจกรรมสงกรานต์กันดีกว่านะครับ ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เล่นยังไงอ่าสำหรับอย่างแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ทางด้านขวาล่างนะครับ ตรงปุ่มประจนภัยตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะได้พบกับไอคอนกิจกรรมใหม่นะครับอ่าตรงนี้เลย ปีใหม่ไทยฉ่ำใจไปกับเอริกะนะครับ ให้เรากดปุ่มเข้าไปเลยครับอ่าสำหรับในหน้าร้านค้าเนี่ยก็จะมี item ให้เลือกซื้อมากมายเลยนะครับ มี item ต่างๆขายเพียบเลย โดยเราเนี่ยจะใช้หยดน้ำลึกลับนะครับ เป็น item สำหรับแลกนั่นเองครับ นี่ อ่า ซึ่งหยดน้ำลึกลับนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาได้จากการผ่านด่านและการตีบอสในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งวิธีการผ่านด่านเนี่ยก็ไม่ยากหรือซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกับการผ่านด่านทั่วไปนะครับของเกมนี้อ่าให้เราเข้ามาในหน้านี้นะครับ นี่ มันก็จะมีด่านต่างๆ ให้เราผ่านนั่นเองนะครับ ด่านพวกนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ไอตัวที่ยากเนี่ยก็จะเป็นบอสนั่นเองนะครับ อ่า มาดูเรื่องบอสกันดีกว่านะครับ สำหรับบอสสงกรานต์เนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นตั้งแต่หนึ่งถึงห้าระดับนั่นเองนะครับ และความยากเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองระดับนะครับ ก็จะมีแบบปกตินะครับกับแบบยาก ซึ่งทีมผมเนี่ยสามารถผ่านได้แค่บอสระดับสองเท่านั้นนะครับ ในแบบปกติบอสค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ อ่าการจะผ่านบอสนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องจัดทีมให้ดีนะครับ หากว่าเราเลือกใช้ทีมที่มีสัญลักษณ์เป็นโบนัสแบบนี้นะครับ ลงต่อสู้เนี่ยเมื่อสังหารบอสสำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับหยดน้ำที่เยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่ให้โบนัสเยอะที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเอริกะสงกรานต์นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ อ่าการจะผ่านด่านบอสนี้เนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ตีตัวแถวหน้าให้ตายก่อนนะครับอ่าตัวข้างบนนะครับที่มันแตกแถว จากนั้นเนี่ยก็พยายามตีสองตัวนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูปหัวใจอยู่นะครับ พยายามตีให้ตายสองตัวภายใน turn เดียวกันนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าสองตัวนี้เนี่ยไม่ตายใน turn เดียวกัน มันจะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ อ่า เมื่อฆ่าสองตัวนี้ไปเสร็จเนี่ย ก็จะเหลือตัวเป็นบอสนะครับ ก็ชิวๆแล้วนะครับ สามารถฆ่าบอสทิ้งได้เลย ซึ่งตัวละครที่แนะนำให้ใช้เนี่ยก็จะเป็นเน้นไปทาง damage แบบ DoT หมู่นะครับ อย่างเช่นยูเรียเป็นต้นนะครับอ่าซึ่งจะมี skill damage หมู่แล้วก็ติดสถานะเลือดไหลนะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเอริกะนะครับอ่านอกจากจะได้โบนัสเพิ่มแล้วเนี่ยเอริกะก็ยังสามารถฆ่า monster พวกนี้ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ ด้วย damage ทะลวงหลังแล้วก็น้ำแข็งกัด ซึ่งการทำ damage เป็นแถวตอนลึกเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งรอบแล้วกันนะครับว่าผ่านยังไง สำหรับ turn แรกเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ยูเรียนะครับ ทำ damage กับตัวข้างบนเลยตัวที่แตกแถวแล้วก็ใช้ ulti เนี่ย damage หมู่นะครับ เพื่อทำให้ติดเลือดไหลอ่าต่อมาเราก็ยกโล่ไปนะครับมาดูรู้แล้วก็โจมตีไปได้เลยนะครับปกติ พยายามเน้นตัวบนก่อนนะครับให้ตายเป็นตัวแรก อ่าใน turn ที่สองเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือพยายามทำให้ยูเรียเนี่ยใช้ ulti damage หมู่เรื่อยๆนะครับโดยเน้นโฟกัสไปที่ตัวบนนะครับถ้าเป็น damage เดี่ยว อ่าประมาณนี้นะครับ
เราทำได้แน่
อ่าใน turn ถัดไปเนี่ยเราก็จะใช้เอริกะในการใช้น้ำแข็งกัดได้แล้วนะครับ หรือใครจะใช้ใน turn ที่สองก็ได้เช่นกันนะครับ
打ち抜きます。
อ่าดู skill ของเอริกะนะครับนี่สามารถทิ่มทะลวงไปถึงข้างหลังได้เลย
อย่ามายุ่งกับเหล่านักเรียนที่รักความสงบสุขนะ
อ่าแล้วก็อาจจะใช้อาพิษนะครับในการ buff
そろそろほ
นี่เลยเพิ่มตีเบิ้ลนะครับ ยกโล่สักนิดหนึ่งนะครับ อ่าโอเคต่อมาก็นี่เลยนะครับ buff ตีหมู่ buff ตีหมู่ไปเรื่อยๆนะครับพยายาม เคลียร์นะครับ อ่า buff ตีหมู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ สำหรับตัวบนเนี่ยมันก็จะมี skill ที่เกิดใหม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเก็บ skill ไว้นะครับ พยายามฆ่ามันให้ได้ใน turn เดียวเหมือนกันนะครับอันนี้
行きます。
อ่าโอเคจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามฆ่าตัวนี้ให้ได้นะครับนี่เลยอ่าลดเกราะไปก่อน นี่นะครับมันจะเกิดใหม่นะครับเราต้องตีให้ตายภายใน turn เดียวนะครับ
打ち抜きます。ふっ。
อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้เลยนะครับอาจจะเคลียร์ใน turn หน้าก็ได้
น้ำจะเป็นพลังให้กับพวกเรา อย่ามายุ่งกับเหล่านักเรียนที่รักความสงบสุขนะ
อ่าพอถึง turn นี้เนี่ยจะสังเกตว่าเลือดของตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ยที่มีหัวใจนะครับมันก็จะเลือดน้อยทั้งคู่เลยนะครับเราสามารถปิดฉากตรงนี้ได้เลยด้วยการใช้ skill หมู่หรือ skill เดี่ยวก็ได้นะครับ อ่าฆ่ามันให้ตายภายใน turn เดียวกันนะครับ
この矢で魔を打ちく
อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็จัดการบอสนะครับปกติเลย
出直しなさい。
そろそろ本気を出す時じゃない？
聞いた。蹴散らすフレンケ
ふっ、行きます。
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากมากนะครับการผ่านด่านบอส แค่เรารู้เงื่อนไขในการผ่านเนี่ยก็จะสบายแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำแบบที่ผมบอกไปเนี่ย มันจะเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ มันจะไม่จบสักทีอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากมาก พอเราได้หยดน้ำลึกลับมาเนี่ยเราก็มาแลกของกันได้นะครับ ส่วนใครที่ผ่านสามดาวแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ระบบ fast clear ในการฟาร์มได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายรอบที่สองนั่นเองนะครับ อ่าไม่ต้องวุ่นวายทุกครั้งนะครับ ก็สามารถใช้ fast clear ในการจบได้เลย โดยการใช้ fast clear เนี่ยก็จะไม่เสียตั๋ว fast clear ด้วยนะครับ จะเสียแค่ stamina เท่านั้น นี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีถึงแค่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ตอนนี้ยังเล่นทันนะครับ รีบโหลดมาเล่นกันเลย ก่อนกิจกรรมจะหมด ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ